หากวันนี้คุณเจ๊ง คุณจะเริ่มต้นใหม่ยังไง โดย Robert Kiyosaki เจ้าของผลงานเขียน Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูก มีคนเคยถาม Robert Kiyosaki ว่า ถ้าหากวันพรุ่งนี้คุณตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็พบว่า ตัวเองนอนอยู่ข้างถนนไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ทั้งเงินทอง หน้าที่การงาน ทรัพย์สิน หรือแม้แต่กระทั่ง connection จากคนรู้จักก็ไม่มีสักคน ซึ่งสิ่งที่คุณเหลืออยู่ก็คือ ประสบการณ์และความรู้ความเชี่ยวชาญ จากงานในสายอาชีพที่คุณเคยทำมา คุณจะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาจากจุดนั้นได้อย่างไร โดย Robert Kiyosaki ตอบว่า ไม่ต้องห่วง ผมเคยไปอยู่ณจุดจุดนั้นอยู่หลายต่อหลายครั้ง มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ซึ่งเมื่อเหตุการณ์นั้นมันมาถึง คุณจำเป็นที่จะต้องคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องการ และอะไรคือสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำ โดยตัวเขาเองหากที่จะต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง โดยที่ไม่มีอะไรเลย เขาจะเริ่มต้นจากการไปทำงานที่ร้านแมคโดนัลล์ซึ่งแม้ว่าจะมีค่าแรงเพียงแค่ เจ็ด ดอลลาร์ถึง สิบห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมง เขาก็ไม่แคร์ เพราะเหตุผลจริงๆที่เขาเลือกที่จะไปทำงานที่นั่นก็เป็นเพราะ แมคโดนัลล์มีระบบธุรกิจที่ดีที่สุดในโลก ที่สร้างมาจากเรย์ครอก คนที่เรียนไม่จบระดับชั้นปริญญาตรีซะด้วยซ้ำ แต่สามารถนำพาธุรกิจอาหารฟาสต์ฟู้ดให้ไปไกลระดับโลกได้ นั่นก็เป็นเพราะพวกเขามีระบบที่ดีที่สุดนั่นเอง โดยคุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ระบบการทำงานภายในองค์กรแห่งนี้ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการทำธุรกิจ ดังนั้นเหตุผลที่เขาเลือกที่จะทำงานที่ แมคโดนัลล์ นั้นก็เป็นเพราะเขาเปรียบชีวิตของคนเราคือการเรียนรู้ และคนเราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือ การอ่านหนังสือ การพูดคุยกับเหล่าบรรดาผู้ประกอบการ โดยเขาจะหลีกเลี่ยงการคบค้าสมาคมกับคนที่ชอบบ่น ชอบโทษว่าเศรษฐกิจไม่ดี เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ในการที่เขาจะกลับมาเป็น Entrepreneur หรือเป็นผู้ประกอบการอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาเขาจะเรียนรู้วิธีการเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และการจัดการกับภาษี โดย Robert Kiyosaki บอกว่า วิธีการเล่นเกมการเงินของเขามีด้วยกันอยู่ สอง สิ่ง สิ่งแรกคือ Business และสิ่งที่ สอง คือ Real Estate สองสิ่งนี้คือสิ่งที่จะทำให้คุณไม่ต้องถูกภาษีขูดเลือดขูดเนื้อจากรัฐบาล จากการที่คุณทุ่มเททำงานอย่างหนัก อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพราะเมื่อคุณทำธุรกิจมีกำไรเข้ามา คุณก็นำเงินไปต่อยอดในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ต่อ เพื่อเป็นทรัพย์สินของบริษัท ซึ่งเป็นการลงทุนที่กฎหมายยกเว้นการเก็บภาษี และแน่นอนว่ากฎเหล่านี้มันไม่แฟร์และมันไม่ยุติธรรมเลยสักนิดกับพนักงานที่ทำงานประจำหาเช้ากินค่ำอย่างหนัก ในขณะที่เหล่าบรรดามหาเศรษฐี พวกเขารู้เกมการเงินที่พวกเขาจะเล่นเป็นอย่างดี พวกเขาจึงเลือกที่จะใช้ Business Model จาก McDonald's มาใช้ในการสร้างความร่ำรวย ซึ่งดูเผินๆแล้วคนทั่วไปอาจจะมองว่าธุรกิจของ McDonald's นั้น คือธุรกิจขายแฮมเบอร์เกอร์ แต่แท้ที่จริงแล้วธุรกิจของ McDonald's คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เพราะพวกเขาจะกว้านซื้อที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นทำเลดีๆ ราคาสูงๆ เพื่อปล่อยค่าเช่าให้กับแฟรนไชส์อีกทีหนึ่ง ทำให้กลยุทธ์นี้สามารถทำให้ McDonald's มีอสังหาริมทรัพย์ในครอบครอง ที่หลายต่อหลายแห่งมีที่ดินที่แพงที่สุดในโลก อย่างเยอะแยะมากมาย มากกว่าจำนวนโบสถ์แคทอลิกซะอีก ซึ่งแนวคิดนี้ในตอนช่วงแรกของชีวิต เขาก็คิดเล่นๆว่า ถ้าหากเขาสามารถทำกำไรจากธุรกิจได้ สมมุติว่าเป็นจำนวน หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วพอลองเอาไปคำนวณภาษีที่จะต้องจ่ายแล้ว เป็นจำนวนที่เยอะเอามากๆ ดังนั้นหากเขาไม่อยากเสียภาษีก้อนนี้ เขาก็ตัดสินใจนำเงินก้อนนี้ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์สักแห่ง ดังนั้นในทางบัญชีจะถือว่านำเงินไปลงทุนต่อ นับเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ต้องถูกนำมาคิดภาษี นั่นจึงทำให้เขามั่งคั่งขึ้น รวยขึ้น และมีทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ในครอบครองมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เรียนรู้วิธีการปฏิเสธคำว่าไม่ โดยธรรมชาติของการเป็นผู้ประกอบการที่ดีนั้น ส่วนใหญ่จะมีลักษณะและอุปนิสัยที่คล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการจากมุมใดของโลกก็ตามที โดยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่คิดและลงมือทำอยู่ตลอดเวลา ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ยกตัวอย่างเช่น มีเพื่อนของเขาอยู่คนหนึ่งเป็นชาวฝรั่งเศส แต่เขาได้มีโอกาสไปซื้อไร่องุ่นแห่งหนึ่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และพอเขากลับมาที่ฝรั่งเศส ก็บอกกับรัฐบาลว่าเขาจะนำไวน์จำนวนมากมาจากไร่องุ่นที่อยู่ในอเมริกา โดยจะบรรจุลงในถังหมักไวน์เป็นอย่างดี แต่รัฐบาลกลับสั่งห้ามเขา เพราะมันผิดกฎหมาย มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ในประเทศฝรั่งเศส ดังนั้นเพื่อนของเขาจึงเปลี่ยนวิธีโดยการเจรจาใหม่ว่า ถ้างั้นผมจะนำเข้าไวน์แบบใส่ขวดมาแทนก็แล้วกัน ปรากฏว่าไม่มีเรื่องของการผิดกฎหมาย สามารถนำไวน์บรรจุขวดเข้ามาได้ ทำให้รัฐบาลชุดนั้นก็อึกอักว่าอะไรเขาไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้แหกกฎหมายข้อใดเลย จะเห็นได้ว่าคุณสมบัติของผู้ประกอบการที่สำคัญจะมีอยู่ สาม สิ่งก็คือ อย่างแรกสุดคือ mindset ที่หมายถึงความคิดที่ว่าถ้าตั้งเป้าหมายแล้ว จะต้องทำให้ได้ ถ้าวิธีแรกไม่ได้ผล ก็ให้ลองใช้วิธีที่สองที่สาม จนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ต่อมาคือ skill set คือทักษะและความสามารถที่จำเป็นที่จะต้องทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย และอย่างสุดท้ายก็คือ rules พวกเขารู้กฎการเล่นเกมเป็นอย่างดี เรียนรู้วิธีการรับมือกับความล้มเหลว คุณรู้หรือไม่ว่าผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นั้น พวกเขาเกิดมาพร้อมกับความผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นเฮนรี่ฟอร์ดพบกับความล้มเหลวมากถึง ห้า ครั้ง ก่อนที่จะผลิตรถยนต์ได้เป็นที่สำเร็จ สตีฟ จ็อบส์ เคยถูกบอร์ดบริหารไล่ออกจากบริษัทที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยตนเอง บิล เกตส์ ถูกนำตัวไปขึ้นศาลฎีกาในข้อหาผูกขาดทางธุรกิจ ส่วนตัวของ Robert Kiyosaki เองนั้น ตอนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ เขาก็เคยติดลบหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคนทั่วไปส่วนใหญ่ไม่สามารถรับมือกับเหตุการณ์เหล่านี้ได้ เพราะพวกเขาถูกสอนมาในโรงเรียนที่ห้ามทำผิดพลาด ใครทำผิดถือว่าโง่ ใครทำผิดถือว่าสอบตก ใครทำผิดถือว่าสอบไม่ผ่าน เป็นคนล้มเหลว ซึ่งมันตรงกันข้ามกับในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะแม้แต่ทารกที่กำลังฝึกยืนนั้น ก็ยังต้องล้มหลายต่อหลายครั้งที่กว่าจะยืนได้อย่างมั่นคง ในขณะที่ระบบการเรียนการศึกษานั้น ออกแบบมาให้ลงโทษคนที่ทำผิดพลาดในห้องเรียน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพ่อจนของเขาที่เรียนจบด็อกเตอร์นั้น ถึงล้มเหลวในชีวิตจริง เพราะเขากลัวการทำผิดพลาดนั่นเอง เรียนรู้วิธีการสร้างทีมและการเป็นผู้เล่นที่ดีในทีม ความผิดพลาดส่วนใหญ่ที่ผู้ประกอบการมักจะทำผิดก็คือ การตัดสินใจลาออกมาเพื่อเป็นนายตนเอง ซึ่งอันที่จริงมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันสักเท่าไหร่นัก ระหว่างเป็นพนักงานที่กินเงินเดือนจากนายจ้าง กับออกมากินเงินเดือนที่ตัวเราเองก็จ่ายเงินเดือนให้ตัวเองนั่นแหละ โดยกว่าร้อยละเก้าสิบของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กนั้น มักเป็นผู้ประกอบการฉายเดี่ยวหรือ Solopreneur ที่มักจะพูดว่า ฉันสามารถทำงานทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ฉันจะทำเองคนเดียว ซึ่งนั่นเป็นเพราะพวกเขาถูกสั่งสอนมาในระบบของโรงเรียน ว่าจะต้องเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่เจ๋งกว่าใครๆในห้องเรียน ในขณะที่ตัวของ Robert Kiyosaki เองนั้น เขาบอกว่าเขาเรียนจบมาได้ก็เป็นเพราะการร่วมมือกับเพื่อนๆที่เก่งๆ เวลาที่มีการทำโปรเจกต์ ในขณะที่โรงเรียนกลับสอนเราว่า มันคือการลอก มันคือการโกง ผิดกฎร้ายแรง และต้องถูกทำโทษอย่างหนัก ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริง ผู้ที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้นั้น คือคนที่มีทีมที่แข็งแกร่ง ดังนั้นหน้าที่ของผู้ประกอบการก็คือ การทำยังไงก็ได้ให้คนเก่งๆเข้ามาร่วมทีม และสามารถทำงานร่วมกันได้ แต่ในขณะคนที่เป็นหมอหรือเป็นทนายความที่เรียนจบเกรดสูงๆนั้น พวกเขามักจะนั่งทำงานอยู่คนเดียวซะเป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่เลบรอนเจมส์นักบาส เอ็น บี เอ ระดับโลกนั้น แม้ว่าตัวเขาเองจะเก่งกาจ แต่ในช่วงแรกนั้นเขาพยายามเท่าไหร่ก็ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้เลย จนกระทั่งเขาได้ย้ายไปอยู่ในทีมที่แข็งแกร่ง จนสามารถทำให้เขาคว้าแชมป์ได้เป็นที่สำเร็จ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการเก่งคนเดียวในทีมนั้นยังไม่เพียงพอต่อความสำเร็จ มันต้องเล่นกันเป็นทีม และสุดท้าย จงอย่ายอมใช้ชีวิตต่ำกว่ามาตรฐาน หลายคนเลือกที่จะประหยัดอดออมถึงขั้นขี้เหนียว ทั้งๆที่ของบางอย่างหากคุณจับจ่ายใช้สอยไปแล้ว มันก็ไม่ได้กระทบกับเงินในกระเป๋าของคุณสักเท่าไหร่นัก ซึ่งถ้าหากณตอนนี้คุณยังไม่สามารถซื้อบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยความสบายใจ คุณก็จงตั้งใจทำงานให้ดีขึ้น ขยันมากขึ้น หารายได้ให้มากขึ้น และจงจ่ายในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกมั่นใจ รู้สึกสบาย เพื่อทำให้คุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไปอีกในทุกๆวัน และนี่ก็คือบทเรียนจาก Robert Kiyosaki พ่อรวยสอนลูก ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ